105smilethailand
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่ 3 ของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้แน่นอนครับเราต้องไปคุยกับคุณศักดิ์ชัยพฤฒิภัคสื่อมวลชนอาวุโสมูลนิธิปัญญาวุฒิประเด็นที่จะคุยกันวันนี้นั่นก็คือเรื่องของกนง.ลดดอกเบี้ยนะครับกนง.ลดดอกเบี้ยแก้เกี้ยวและก็รวมไปถึงข่าวอลเวงยุบไม่ยุบศบทก.แล้วก็อาจจะดูไปเรื่องของความเห็นต่างทางการเมืองและการทหารในบ้านเราด้วยกรณีชายแดนไทยกัมพูชาเอาละครับไปพูดคุยกับคุณศักดิ์ชัยกันครับสวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุปันครับ
ครับวันนี้ต้องขอความรู้เรื่องกนง.ลดดอกเบี้ยหน่อยละครับหลายคนที่ ติดตามข่าวก็พอจะทราบว่ามีการลดดอกเบี้ยแต่ว่าพอมาบอกว่าลดดอกเบี้ยแก้เกี้ยวเนี่ยทำไมจึง เป็นอย่างนั้นหรือว่ากนง.ลดดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการที่จะช่วยทำให้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเราดีขึ้นครับ
คือผมดูปฏิกิริยาของกนง.ที่ออกมาเมื่อวานนี้แล้วเนี่ย มันคล้ายๆกับว่ามีมติเป็นเอกฉันท์ตามแรงกระแทกกระทั้นกดดันจากทั่วสารทิศนะครับ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีการประชุมกนง.เนี่ยบรรดานักเศรษฐศาสตร์เอกชนเนี่ย ประเมินเป็นเสียงเดียวกันว่า สถานการณ์แวดล้อมของเศรษฐกิจประเทศเนี่ย สมควรที่ธนาคารแห่งประเทศไทยโดยกนง.ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการ กำกับดูแลนโยบายอัตราดอกเบี้ยของประเทศเนี่ย
ครับ
ควรพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อประคับประคองเศรษฐกิจไม่ให้มัน เสื่อมทรุดลงไปมากกว่านี้ และในที่สุดเนี่ยกนง.ก็มีมติเป็นเอกฉันท์แทบจะเรียกว่าเป็นมติครั้งแรกๆในประวัติศาสตร์ของการประชุมกนง.ก็ได้นะครับ ว่าเห็นพ้องต้องกันไม่มีใครเสียงแตกเป็นอย่างอื่นในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมา 0.25% จาก 1.75 ลงมาอยู่ที่ 1.5% ครับคุณสุปัน
ครับ คราวนี้เนี่ย
และที่สำคัญอันหนึ่งนะคุณสุปันก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
ท่านปลัดกระทรวงการคลังคุณลวรณแสงสนิทเนี่ย ก็เคย ทักท้วงไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ว่าควรจะต้องมีการทบทวน นโยบายอัตราดอกเบี้ยเนื่องจากว่าข้อตกลงระหว่างกระทรวงการคลังกับธนาคารแห่งประเทศไทย ในเรื่องของกรอบเงินเฟ้อเนี่ยวันนี้มันหลุดกรอบเงินเฟ้อไปเยอะมากแล้วนะครับการหลุดกรอบเงินเฟ้อก็คือว่ามันต่ำมากๆแล้วก็เงินเฟ้อติดลบต่อเนื่องกันหลายเดือนเนี่ยแล้วแบงก์ชาติไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยหรืออันนี้ก็เป็นคำถามที่กระทรวงการคลังส่งสัญญาณไปที่แบงก์ชาติ
อืม ครับ
และแบงก์ชาติก็ไม่เคยมีคำตอบนะคุณสุปัน เราจะไม่เคยเห็นว่าแบงก์ชาติออกมาชี้แจงอะไรทั้งสิ้น
อืม ครับ
ต่อ ข้อท้วงติงของปลัดกระทรวงการคลังนะแบงก์ชาติอาจจะมองว่าเฮ้ยฉันเป็นหน่วยงานอิสระในการบริหารนโยบาย
ฮะ ครับ
การเงินของประเทศเพราะฉะนั้นฉันจะไม่อยู่ใต้อาณัติใครเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นเนื้องอกที่เป็นมะเร็งหรือเปล่าสำหรับแบงก์ชาติในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจมันต้องการความร่วมไม้ร่วมมือถึงแม้คุณจะมีการดำเนินนโยบายที่เป็นอิสระแต่คุณก็ต้องดูว่าสถานการณ์ประเทศมันเป็นยังไงคุณจะมาอิสระอยู่โดยที่ไม่สนใจว่าเศรษฐกิจของประเทศมันจะย่อมยับขนาดไหนอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับ ฮะ ก็ดูเหมือนการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ในส่วนของฝั่งเศรษฐกิจเองก็รู้สึกว่าจะมีอานิสงส์อยู่ หรือเปล่าคุณศักดิ์ชัยแม้ว่าจะกลายเป็นลดเพราะแรงกดดันแรงกระแทกกระทั้นเนี่ย
ครับ ก็จริงมัน ก็โดนใจแล้วก็ เป็นไปตามความ คาดหวังที่อยากจะให้เป็นของบรรดาผู้ประกอบการทั้งหลายรวมถึงลูกหนี้ด้วยนะครับคุณสุปัน
อืม ฮะครับ ฮะ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยแบงก์ชาติเองเมื่อวานนี้ยอมรับสารภาพนะผม ก็ไม่รู้ว่าสื่อเนี่ยไม่ได้จับประเด็นนี้สักเท่าไหร่เลยนะ
ครับ
แบงก์ชาติยอมรับสารภาพว่าการลดอัตราดอกเบี้ยที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ได้ถูกส่งผ่านไปยังลูกหนี้เงินกู้เท่าที่ควร
อืม
ก็คือลด 100% เนี่ยมันไปถึงลูกหนี้เงินกู้แค่ 43% อันนี้เป็นตัวเลขที่แบงก์ชาติออกมาแถลงเมื่อวานนี้
ครับ
ผมก็สงสัยว่าเอ้า ในเมื่อคุณรู้ทั้งรู้ว่าการส่งผ่านผลประโยชน์จากการปรับลดอัตราดอกเบี้ย มันไม่ได้ไปถึงลูกหนี้เงินกู้ในการได้รับ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้อย่างที่มันควรจะเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
มันแค่ 43% ที่มีการ ส่งผ่านไปถึงลูกหนี้เงินกู้เท่านั้นเองนะครับแล้วมันหายไปไหนต้อง
อืม
57% ทำไมแบงก์ชาติไม่คิดที่จะกวดขัน
อืม
กำกับดูแลให้แบงก์พาณิชย์เนี่ย ส่งผ่านการลดอัตราดอกเบี้ยเต็ม 100% ไปที่ลูกหนี้เงินกู้อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายคำถามว่า
ครับ
ไม่มีใครไปถามแบงก์ชาติและแบงก์ชาติก็ไม่มีคำตอบ
อืม ทั้งที่แบงก์ชาติกำกับดูแลสถาบันการเงิน
ใช่ใช่ครับ
โอ้
ไอ้ตรงเนี้ยคุณลด 0.25% ในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ย
อ่า
แบงก์บางแบงก์เนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้เพียงแค่ 0.125 บ้าง 0.10 บ้าง หรือบางที 0.05% บ้าง
อืม
มันคืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือในเมื่อดอกเบี้ยนโยบายลด 0.25 มันก็ควรที่จะลดให้ลูกหนี้เงินกู้ในสัดส่วนเดียวกันในตัวเลขเดียวกันก็คือคุณก็ต้องไปลดให้ลูกหนี้เงินกู้
อืม 0.25 ครับ
0.25 แล้วคุณขมิบไว้ทำไมที่ผ่านมา
เออแล้วแบงก์ชาติก็ไม่ได้ดูแลจัดการอะไรเลยแล้วออกมายอมรับตอนหลัง
มีครั้งนี้ ใช่ อันนี้คือข้อบกพร่องของแบงก์ชาติหรือเปล่าในการกำกับดูแลนโยบายการเงินเพื่อความเป็นธรรมอ่ะอันนี้อยากจะเรียกร้องว่าเพื่อความเป็นธรรม
อืม ครับ
ของผู้ทำธุรกรรมทางการเงินไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้เงินกู้หรือว่าผู้ฝากเงิน
อืม
แบงก์ชาติก็ไม่ได้ดูแลผลประโยชน์ของผู้ฝากเงินที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ แบงก์พาณิชย์เนี่ยกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ย จากฐานอะไรถ้าคุณไม่ใช้ฐานอัตราดอกเบี้ยนโยบายมาเป็นตัวกำหนดคุณใช้ฐานอะไรในการที่จะกำหนดว่า
ครับ
ดอกเบี้ยเงินฝากประเภทเผื่อเรียกเนี่ย เอาไปสลึงหนึ่งก็บุญแล้วอ่ะ
อ่า
มันคืออะไร ลูกหนี้เงินเจ้าหนี้เงินกู้ของแบงก์ก็คือผู้ฝากเงินเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้ดูรับการดูแลเหมือนกันครับคุณสุปัน
อืม อันนี้ถือว่า
อันนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงว่าผลกำไรของธนาคารพาณิชย์มันถึงบวมเอาบวมเอาไง
อืม
ผู้ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงแบงก์พาณิชย์เนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยกินหมีพีมันอยู่กลุ่มธุรกิจ
อ่า
เดียวก็ว่าได้ในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้
ครับ ฮะอันนี้ถือว่าเป็นความบกพร่องของธนาคารแห่งประเทศไทยไหมคุณศักดิ์ชัย
ผมมองว่าเป็นความบกพร่อง และเป็นความบกพร่องที่ค่อนข้างจะฉกาจฉกรรจ์
อืม ครับ
ไม่มีใครคิดว่าเอ้ยทำไมไม่มีการเช็คบิล การดำเนินนโยบายการเงินของแบงก์ชาติโดยการยื่นร้องว่าแบงก์ชาติเนี่ยละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่
อืม
ตามม.157 คุณปล่อยปละละเลยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงที่ผ่านมา
ครับ อ่าครับ นี่ก็ต้องมองจากความเป็นมาของธนาคารประเทศไทยเนี่ยการประชุมแล้วก็
ครับ
นะครับมีมติ นะครับว่าด้วยเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายของผู้ว่าเศรษฐพุทธ ว่าเป็นถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเลยมีข้อมูลนี้หลุดออกมาเหมือนกับแถลงส่งท้ายว่าโอ้ที่ผ่านมามันก็มีความผิดพลาดอยู่นะ
อืม
เพราะที่ผ่านมาเนี่ย
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ต้องบอกว่า
อาจจะมันชวนให้คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ
เออ ก็ที่ผ่านมาผู้ว่าเศรษฐพุทธก็ดูจะเหมือนมีจุดยืนที่แข็งขันอยู่กับเรื่องของ การไม่ลดอัตราดอกเบี้ยตามความต้องการของตลาดหรือตามความต้องการของรัฐบาลอยู่ พอสมควรเลยทีเดียวแหละ
ครับ คือการมีจุดยืนที่เป็นอิสระก็เป็นเรื่องที่น่ายกย่อง
ครับ
แต่ว่าคุณก็ต้องดูข้อเท็จจริงของเศรษฐกิจตอนนี้
อืม
หรือที่ผ่านมานะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยการที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาแล้วมันไม่ส่งผลในทางบวกกับบรรดาลูกหนี้
ครับ
เราจะสังเกตเห็นว่า หนี้ครัวเรือนก็ดีแล้วหนี้เน่าก็ดีเนี่ยนี่มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งที่มีการลดอัตราดอกเบี้ยอันเนี้ยแบงก์ชาติควรที่จะตระหนักรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันต้องมีความไม่ปกติเกิดขึ้น
อ่า ฮะ
แต่แบงก์ชาติไม่ได้แก้ไขอะไรเลย
ครับ
ไม่ได้เข้าไปกำกับว่าเฮ้ย อัตราดอกเบี้ยลดแล้วเนี่ยทำไม หนี้เน่ามันเพิ่มขึ้น ขีดความสามารถในการชำระคืน หนี้ของบรรดาลูกหนี้ทั้งหลายมันควรจะดีขึ้นสิแต่ทำไมมันแย่ลง
ครับ
มันต้องเอ๊ะอ่ะแบงก์ชาติมันต้องเอ๊ะอ่ะแต่ทำไมไม่เอ๊ะอ่ะ
อืม
แล้วที่มันเจ็บปวดสำหรับลูกหนี้จำนวนมากๆเลยก็คือว่า
อืม
แบงก์ชาติเนี่ยปล่อยปละละเลยให้ธนาคารพาณิชย์กำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ประเภทตระกูล M ทั้งหลายเนี่ย M O R M L R M R R เนี่ย ตามใจชอบอ่ะ
ครับ อืม
มันต้องมีฐานคำนวณเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมจะกำหนด ดอกเบี้ย MRR ที่6และบวก
อืม
1บวก2ไปถึงบวก12นะคุณสุปันมันคืออะไร
อ่า ครับ
ไอ้บวกค่าความเสี่ยงเนี่ยมันก็ต้องมีการจำกัดว่าเพดานสูงสุดที่แบงก์ชาติ ควรจะยอมรับได้หรือประกาศ
อืม
อนุญาตให้เรียกเก็บได้เนี่ยมันต้องมีเพดานไม่ใช่ว่าใครจะเรียกเก็บเท่าไหร่ก็ได้แบงก์ชาติไม่มีเพดานตรงนี้มันประหลาดไหมล่ะ
อืม อืมนั่นแสดงว่า
วันนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะ
ครับ
กู้ M อาจจะอยู่ที่ 6% แต่บวก 12อ่ะมันคือ
อ่า
18% นะคุณสุพันธ์
ครับโอ้
แต่แบงก์เนี่ยให้ดอกเบี้ยเงินฝากกับเราเนี่ยประมาณ5สลึงเต็มที่นะสำหรับดอกเบี้ยเงินฝากประจำแต่คุณไปฟัน
อ่า
18% 20% เนี่ยแบงก์ชาติไม่รู้สึกถึง
จากการปล่อยกู้เนี่ย
ความเหลื่อมล้ำที่มัน
เออตรง
นี่ค้ากำไรเกินควรไปเปล่า
เนี่ยตรงนี้คุณศักดิ์ชัยมีคนตั้งคำถามมากแต่ว่าเป็นคำถามจากคนที่ มีบัญชีเงินฝากนะ แต่ในส่วนของนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์การเงินแล้วก็ในส่วนของธนาคารประเทศไทยเนี่ยไม่ได้
ครับ
มาขยับหรือมาทำเรื่องตรงนี้ให้มันโปร่งใสเลย นะครับที่ผมใช้คำว่าโปร่งใสนี่ไม่ได้หมายว่ามีการตุกติกฉ้อโกงอะไรกันนะแต่รู้สึกว่าความเป็นจริงให้มันปรากฏเพราะว่าผู้ฝากเงินบอกเฮ้ย
ครับ
ทำไมอัตราดอกเบี้ยฉันมันน้อยจังวะ นะครับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยฝากแต่เวลาคุณปล่อยกู้เนี่ยมันโหมันมากกว่ากันเป็น10-20เท่าจะว่าเรื่องของการบริหารการจัดการหรือความเสี่ยงมันก็เกินความเป็นจริงไปในเรื่องของความน่าจะเป็นเนี่ยแต่ก็เห็นว่ามันเงียบกันหมดเลยนะ
อืม ครับ
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจสื่อเองก็ไม่เคยมีการกระทุ้งกระแทกกระทั้นเรื่องนี้เลยนะคุณสุปาน
ครับ อาจจะไม่มีอันนี้ไม่ได้
อ่าฮะ
ปรามาสเพื่อนร่วมวิชาชีพนะ แต่ก็ต้อง พูดกันแบบตรงไปตรงมาว่าสื่อมวลชนบางคนเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่า ไม่เข้าใจความเป็นเศรษฐศาสตร์การเงินหรือเรื่องของ
อืมฮึ
การเงินการธนาคารอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่เหมือนรุ่นคุณศักดิ์ชัยอยู่ในสนามข่าวซึ่งมันจะต้องมีการศึกษาค้นคว้าอ่านตำรับตำรากันอย่างจริงจังการเป็นนักข่าวไม่ใช่แค่เอาไมค์ไป
อืม
จ่อแล้วก็ตั้งกล้องรอเขาแถลงเหมือนสมัยนี้เนี่ยสมัยก่อนนี้ถ้าไม่กำประเด็นเข้าไปในสนามข่าวเนี่ยกลับมาต้องมานั่งเข้าห้องมืด
อืม
กับบก.หรือว่าหน้าข่าวนะเดี๋ยวนี้แค่ นะ
อ่าฮะ
ผมก็เคยได้ยินบก.บางโต๊ะเนี่ยเวลาเขาสั่งงานกันเนี่ยผมเนี่ยสะดุ้งเลยนะต้องเรียกบก.มาคุยกับคุณศักดิ์ชัยตอนสมัยบริหารกองข่าว
อ่าฮะ
น้องก็ถามพี่จะเอาประเด็นอะไรที่เขาแถลงวันนี้ไปนั่นแหละเอาที่เขาแถลงนั่นแหละมานั่นแหละเอาเฮ้ย
อืม เพราะ บกเองก็ไม่มีอะไรอยู่ในหัว
เนี่ยแหละผมก็เลยพอคุณศักดิ์ชัยพูดถึงนี้ก็เลยกระทุ้งเพื่อนร่วมวิชาชีพไปด้วยคุณศักดิ์ชัยนั้นแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าฮะ
สถาบันการเงินเนี่ย มันลอยตัวอยู่นอกเหนือการกำกับดูแลโดยเฉพาะการกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ โดยที่ไม่ต้องฟังธนาคารแห่งประเทศไทยหรือเปล่าเพราะฟังจากคุณศักดิ์ชัยว่ามาก็เหมือนกับว่าเอ๊ะมันไม่ได้มีกำหนดเพดานหรือมันมีมาตรฐานอะไรเลยเพียงแต่มีกรอบหลวมๆหรือว่าหลักการหลวมๆว่าไม่ควรเกินเท่านั้นไม่เกินควรเท่านี้
ไม่มีเลยครับคุณสุปัน
โอ้
แบงก์ชาติไม่เคยมีข้อกำหนดเรื่องของเพดานอัตราดอกเบี้ยเรื่อง M เลยนะมีแต่โอเคกำหนดเพดานไว้สำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลไม่เกิน
ครับ
20%หรือ 25%
ฮะ
อ่าฮะแล้ว M เนี่ยคุณจะไปบวกเท่าไหร่บวกค่าความเสี่ยงบวกขึ้นไปเรื่อยๆถ้าสมมุติว่าผมเป็นลูกหนี้ที่มีความเสี่ยงสูงแบงก์ก็อาจจะบอกว่าอ้าว M บวก 10เพราะคุณศักดิ์ชัย
ครับ
มีความเสี่ยงในการที่จะ
อืม
ไม่มีปัญญาชำระคืนหนี้เพราะฉะนั้นแบงก์ก็ต้องบวกค่าความเสี่ยงเอาไว้
ครับ
มาก
ฮะ
มากหน่อยก็คือ 10% 22% อย่างเงี้ยเท่าที่ผมได้ยินมา
ฮะ
ก็คือ 12%
อืม
จาก ค่าเฉลี่ยของดอกเบี้ยเงินกู้ M เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 6%
ครับ
ถ้า 6% ลองคิดย้อนกลับนะคุณสุปัน
อืม
ดอกเบี้ยนโยบายวันนี้เนี่ยลดแล้วเหลือ 1.5 นะเท่ากับเป็นดอกเบี้ยมาตรฐานค่ากลางสำหรับเงินกู้เงินฝากเนี่ย
ครับ อืม
มีค่าเฉลี่ยกลางอยู่ที่ 1.5%
ครับ
แล้วแบงก์เนี่ยไปเอาไปคิดเงินดอกเบี้ยเงินกู้ขั้นต่ำเนี่ย 6% มันคือ4เท่าของดอกเบี้ยนโยบายแล้วนะ
อืม อ่า
คุณบวกไป4เท่ายังไม่อิ่มเหรอ
ครับ
แล้วยังบวกไปอีก10 12% นะ
อืม
นี่มันขนาดไหนอะเนี่ย
โอ้
มันจะค่าความเสี่ยงมัน ไร้ขีดจำกัดเลยเหรอ
ครับ
แบงก์ชาติไม่เคยแตะเรื่องนี้เลยนะ
อืม โอ้
และนี่ไงก็ทำให้บรรดาผู้ประกอบการแบกหนี้กันหลังแอ่นไงเพราะว่าสมมุติว่าผมเป็นผู้ประกอบการแล้วเศรษฐกิจแบบนี้ผมช็อตถ้าผมโดนแบงก์ปรับอีกนะ
อืม
จ่ายดอกเบี้ยส่วนหนึ่งนะภาระดอกเบี้ยเงินกู้จ่ายอีกนะ
อืม ครับ
แล้วผมจะต้องโดนแบงก์ปรับเพราะว่าผิดนัดชำระหนี้ผมโดนอีกดอกหนึ่งนะ
อ่า
แบบนี้มันจะฟื้นไหมล่ะคุณสุปันมันจะยืนได้ไหมล่ะ
อืม
คนทำมาหากินน่ะลำพังจ่ายดอกก็ไม่ไหวแล้วเจอ
ครับ
ดอกปรับเข้าไปอีก
โอ้
เรื่องแบบนี้เนี่ยมันต้องมาดูแลสำหรับหน่วยงานกำกับนโยบายการเงินในสถานการณ์แบบนี้มันเป็นสถานการณ์ ที่ผิดปกติ
ครับ ฮะ
คุณก็ต้องดูแลในด้วยชุดข้อมูลชุดมาตรการที่ไม่ปกติเหมือนกัน
ครับอืม เอาละเดี๋ยว
ไม่งั้นเนี่ยมันยืนไม่ได้
ครับ
มันฟื้นไม่ได้เศรษฐกิจอ่ะ
ฮะ เอาละคุณศักดิ์ชัยเปิดประเด็นไว้เดี๋ยวเราต้องจับตาดูกันต่อไปว่าในเรื่องของนักเศรษฐศาสตร์การเงินการธนาคาร แล้วก็ในส่วนของ สถาบันการเงินจะออกมาพูดหรือจะมาขยับเรื่องนี้ไหม หรือจะมีฝ่ายการเมืองโดยคณะกรรมาธิการการเงินการคลังอะไรเนี่ย จะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา เป็นวิพากษ์วิจารณ์หรือสืบหาข้อเท็จจริงไหมว่าทำไมการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับใน หลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันไปไม่ถึงผู้กู้ นะครับเอาละครับคุณศักดิ์ชัยขออนุญาตไปต่อกันที่เรื่องของข่าวซึ่งตอนนี้พอจะสับสน นะครับนั่นก็คือเรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจะยุบนะครับในส่วนของศบทก.เนี่ยศูนย์บริหารราชการ นะครับ ชายแดนเนี่ยนะครับไทยกัมพูชาเนี่ย ตอนนี้มันข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงฮะตกลงจะยุบหรือไม่ยุบ เพราะว่าตอนนี้เองมันก็มีความสับสนกัน พอประมาณแล้วก็มันก็พุ่ง กระแทกไปที่เรื่องของทหารกับรัฐบาลนะครับคุณศักดิ์ชัย
มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากเลยนะคุณสุปัน
ครับ
มันเหมือนกับเราเนี่ยอยู่ในสมรภูมิข่าวที่โดนเขมรปล่อยข่าว fake news ถล่มอยู่ตลอด
อืม
ขณะเดียวกันในบ้านเราเองเราก็เจอ fake news
ครับ
จากกรณีที่ข่าวจะยุบไม่ยุบศบทก.
อ่า
แล้วที่มันงงก็คือว่า เอ้าคนที่เกี่ยวข้องกับศบทก.ไม่ว่าเป็นโฆษกจิตอาสาหรือโฆษกตัวจริงเนี่ยก็ออกมา แสดงท่าทีเหมือนจะยอมรับว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะ
ครับ
ว่ามีแนวโน้มจะยุบเพื่อแสดงให้ทางกัมพูชาเห็นว่า ประเทศไทยมีความตั้งใจจริงที่จะสงบศึก เราเกรงใจเขมรกันขนาดนี้เลยเหรอคุณสุปัน
อืม ก็เลย จะยุบศูนย์ซะเพื่อที่จะไม่ต้องมีการตอบโต้
เออบอกว่าแสดงให้เห็นด้วยความจริงใจว่าเรามีเจตนาอันแน่วแน่อย่างจริงใจที่จะสงบศึก เราต้องเกรงใจเขมรขนาดนี้ผมก็งง
โอ้ผมว่าในเชิงยุทธวิธีอันนี้ด้วยความเคารพนะผมเองก็ไม่ใช่
ฮะ
นักรบหรือนักยุทธวิธีอะไรทางสงครามอ่ะ ผมถือว่ายุทธวิธีผิดพลาดนะคุณศักดิ์ชัย อันนี้ถ้าฝ่ายข่าวของรัฐฟังอยู่ก็ลองนำเสนอนายหน่อยเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
คือถ้าคุณไปยุบนะครับศบทก.ศูนย์ซึ่งประเมินสถานการณ์แล้วก็การตอบโต้
อืม
นะครับในเรื่องของข้อมูลข่าวกับทางกัมพูชาเนี่ยแล้วคุณไปยุบศูนย์เนี่ย ประชาชนก็จะลุกขึ้นมาตอบโต้เองนะเพราะเขาหวังพึ่งรัฐบาลหรือหวังพึ่งทหารไม่ได้ แล้วคุณคิดดูดิว่าข้อมูลมันจะสับสนกันขนาดไหนในเมื่อชาวบ้านทุกคนมีโซเชียลอยู่ในมือ
อืม
แล้วลุกขึ้นมาตอบโต้เองสถานการณ์มันจะหนักไปกว่าเดิมนะคุณศักดิ์ชัย
ครับ
มันจะเป็นการเร้าสถานการณ์หนักไปกว่าเดิมนะ
อ่า ใช่ ใช่ แต่ว่า ในอีกชุดข้อมูลหนึ่งที่มันน่าจะเป็นการยืนยันว่าสบทกเนี่ย น่าจะเดินหน้าต่อเพราะว่ามันมีการเติมความเข้มข้นให้กับการทำงานของสบทกก็คือมีคำสั่งแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาโดยผู้อำนวยการสบทกเนี่ยแต่งตั้งที่ปรึกษา10 คน
ครับ ครับผม ขึ้นมาเป็นแผงเลยครับ
อ่าก็คือมีพลเอกอักษราเกิดผล
ครับ
ที่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของ การแก้ปัญหาสถานการณ์ชายแดนใต้มาอย่างยาวนานก็มาร่วมอยู่ในคณะที่ปรึกษาก็มีแต่ผมงงที่
ครับ
มีการตั้งเลขาสามเลขา เลขากฤษฎีกาเลขาครม
อ่า
แล้วก็เลขาสภาพัฒน์
อืม
มาร่วมเป็นคณะที่ปรึกษาด้วย
อ๋อคงจะมองเรื่องของเศรษฐกิจความมั่นคงแล้วก็เรื่องของสถานะของรัฐบาล
เออฮะ ครับ
อืม
เออ กฤษฎีกามาให้คำแนะนำข้อกฎหมาย
กฎหมายครับอืม
อ่าฮะ ครับ
อืมก็
เนี่ยมันก็ ยืนยันว่าสบทกน่าจะเดินหน้าต่อ
นะฮะครับ โอ้ในท่ามกลาง
แต่ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสงสัยก็คือว่าเหมือนกับเราไม่มีเพื่อนเลยนะคุณสุปัน
อืม
นานาประเทศเนี่ย เราก็ได้แต่ตะโกนโหวกเวกว่าสิ่งที่เขมรทำเนี่ยมันละเมิดอนุสัญญาออตตาวาละเมิดนู่นละเมิดนี่แต่เราไม่ได้ยินเสียงกระแอมกระไอจากบรรดามิตรประเทศของเราเลยว่าเออ
ครับ
ส่งสัญญาณมาหน่อยว่าเออเห็นด้วยกับสิ่งที่ประเทศไทยถูกคุกคาม
คือมัน คือ
นะไม่มีเลยนะ
คือคุณศักดิ์ชัยผมไม่อยากจะมองว่าเราไม่มีเพื่อนนะ
มันอะไรกันอ่ะ
แต่ผมมองว่าเราเนี่ยได้ทำอะไรเป็นทางการหรือเปล่าหรือว่าแค่แถลงข่าวภายในสื่อไทย
ครับ เออ
ทำความเข้าใจกับสื่อไทยแล้วก็นานาชาติเองเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปสื่อสารอะไรกับเขาเป็นทางการถ้าว่าโดยมารยาททางการทูตถ้าไม่ได้มีอะไรเป็นทางการเนี่ยเขาก็มาแอะไม่ได้นะจะเป็นการยุ่งเกี่ยวกิจการภายในนะคุณศักดิ์ชัยหรือมันเข้ามายุ่งเกี่ยวความขัดแย้งซึ่งไม่รู้คู่ขัดแย้ง
ครับ อืม เออ
happy หรือเปล่ามันอยู่ที่ว่าต้องไปมองที่รัฐบาลไทยด้วยทำอะไรอย่างเป็นทางการหรือเปล่าคุณศักดิ์ชัย
เออ ครับ
เนี่ยแหละฮะ
อืมเออก็น่าคิดน่าสนใจ
ครับผมเอาละครับคุณศักดิ์ชัยวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมพูดคุยและทำให้เราเข้าใจเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยของกนง.และก็ธนาคารแห่งประเทศไทยมากขึ้นรวมไปถึงความสับสนเรื่องข่าวจะยุบสบทก.หรือไม่ยุบสบทก.วันนี้ขอบคุณมากครับคุณศักดิ์ชัยครับ
นะฮะ ครับยินดีครับ
เอาละครับวันนี้เสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสหมดเวลาแล้วผมสุปัน รักเชื้อและทีมงานลาแฟนๆรายการกันไปก่อนสวัสดีครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
FM105 Smile Thailand ต่อไปนี้เป็นการถ่ายทอดข่าวจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
Smile Thailand โทร 02 641 5390 ถึง 1 เพราะรอยยิ้มของคนไทย กว้างใหญ่เสมอ Smile Thailand.